สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้ครับก็จะต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2สำหรับการทำ Step Message นะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็บอกไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวเอาผลลัพธ์มาให้ดูนะครับ ว่าผลลัพธ์หน้าตาเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือผมใช้แค่เทคธรรมดาตามหน้าจอที่เห็นนี่เลย ก็คือทำแค่เรื่องของการส่งข้อความออกไปหลังจากที่ มีการเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มีข้อความเด้งเข้ามาเนาะ ตรงนี้ก็เห็นตัวอย่าง แต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาให้เพื่อนๆได้รู้ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะลอง test เองบ้างแล้วข้อความมันส่งมาหาเรายังไงนะครับ แล้วส่งมาช่วงเวลาไหนประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมพาไปทำแล้วก็พาไปดูเทคนิคแล้วก็ไปดูว่า มันมีการปรับเปลี่ยนและอัปเดตยังไงบ้างนะ ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูเริ่มตั้งแต่การที่จะเข้าไปที่ Manager ก่อนแล้วกันนะครับ ตึ้งนี่การเข้าไปที่ Manager นะครับ ผมก็ยังขออนุญาตใช้ผ่านเจ้า mobile เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับในภาพที่เห็นอยู่ในที่มือถือนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโหมดนิดนึงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดให้เป็นแบบแนวนอนนี่ผมกลับมาตรงนี้นะครับนี่ก็คือ สิ่งที่ เรียกว่าเป็น Step Message นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวแรกก่อนตัวแรกที่เราทำไว้นะนี่ที่เราคลิกเข้ามาที่ตัวแรกนะ ที่เราทำก่อนหน้านี้นะครับ ที่บอกว่าเห็นตัวอย่างในการที่ส่งเข้ามาแล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่คือ 1 วันนะครับ 1 วันแรกที่มีการส่งข้อความเข้ามาก็คือผมก็เขียนข้อความไว้ประมาณนี้ เหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นะตอนที่ผมเอาภาพขึ้นมาให้ดูว่ามันมีการแจ้งเตือนมายังไงนะก็คือเตือนตั้งแต่ช่วงเวลา 10 โมงนะครับ 10 โมงก็ตามภาพเมื่อกี้เลยนะว่ามันเป็น 10 โมงจริงๆคราวนี้เดี๋ยวถ้าสมมติว่าวันถัดมานะครับ วันถัดมาต่อมาอีก 1 วันนะครับ ผมก็ถึงจะค่อยไปแจ้งข่าวว่าเนี่ยมีการลดราคาอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือตาม step ของ flow มาเลยนะครับนี่คือตั้งแต่เริ่มเพิ่มเพื่อน คราวนี้ก็ 1 วันผ่านไปนะครับ หลังจากที่เพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บก็จะมีข้อความที่ผมทำเป็นข้อความไว้จริงๆมันทำได้หลายแบบนะ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมทำไว้ก็คือส่งข้อความเข้ามาแล้วเดี๋ยวอีก 1 วันต่อมานะครับ ก็คือวันถัดไปนี่แหละ ก็จะมีการส่งข้อความมาหาผมอีกเป็นเรื่องของการลดราคาเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลดราคาที่ผมเขียนไว้คร่าวๆว่าประมาณนี้ก็ค่อยให้เขาเข้าไปดูรายละเอียดใน LINE Chatbot อีกทีหนึ่งก็จะเห็นตรงนี้นะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเป็นคนที่แบบอยากจะลอง test นะแล้วก็ให้มันแจ้งเตือนมาที่เราบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยนะ สิ่งก่อนที่เราจะเริ่มไปทำ ขั้นตอนที่มันจะเตือนมาหาเราได้เนี่ย เราก็มาที่ตัว Step Message นี่แหละ พอเรามาที่ Step Message เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการสร้างนี่กดสร้างใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วพอเราเลือกว่าสร้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากรอกชื่อนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ถอยกลับไปก่อนแล้วกัน เอาตัวที่ผมเพิ่งทำเมื่อกี้นี่แล้วกันนะฮะก็คือพอเรากดสร้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นนะเราก็ทำการเขียนชื่อของ โครงการเราก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำต่อจากนี้นะครับ เราก็เขียนชื่อไว้ อันนี้จะเป็นชื่อที่เรารู้เองภายในตัวเราเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกโซนเวลา พอเลือกโซนเวลาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแบบละเอียดนะครั้งที่แล้วมันไม่ละเอียด แล้วก็จะบอกเทคนิคอันนึงนะครับ ก็คือใน เรื่องของการที่จะส่งออกไปนะครับ ตรงนี้เสียค่า push นะครับ นี่คือล่าสุดนะ อัปเดตล่าสุดในตอนนี้คือการเสีย push ตามแพ็กเกจที่เราใช้ใน LINE Official Account สมมติว่าวันนี้เราส่ง 1 ครั้งนะครับ ต่อ 1 คนนะครับที่เข้ามาเนี่ย เราก็จะเสียไป1 message นะเสร็จแล้วพอถ้าเราตั้งไปอีกนะไม่อีกประมาณ 2-3 วันแล้วไปส่งอีก มันก็เสียไปอีก1 message ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็ลองคิดคำนวณให้ดีแล้วกันนะครับ ว่าเราอยากจะให้คนที่เข้ามาเนี่ยแบ่งประเภทแบบไหน อยากจะส่งอะไรสื่อถึงใครประมาณนี้นะครับ ก็คำนวณตรงนี้ให้ดีๆแล้วนะฮะ คราวนี้นะครับ ตรงเรื่องของการตั้งเวลาก็คือเราตั้งเวลาแล้วเนาะเราก็เปิด period ของมันก็คือระบบที่เอาไว้ให้รู้ว่าเราจะใช้การเตือนแบบนี้เนี่ยช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนนะครับ ในภาพที่เห็นก็คือ ใน วันที่1นะครับ1มีนานะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนไปเลยเนี่ยผมก็จะเริ่มเปิดโปรโมชั่นที่เป็นการแจกคูปอง ให้เขาได้รับรู้ว่าเขาได้รับคูปองนี่นะคูปองนี้จะเป็นคูปองส่วนลดที่จะเอาไว้ใช้ในการซื้อสินค้าที่จะเอาสินค้ามาให้เขาในวันถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เฉพาะที่แบบเพื่อนใหม่เท่านั้นประมาณนี้เลย นี่พอเรามาเสร็จแล้วครับ ก็จะมีเงื่อนไขของ flow ของการเพิ่มเพื่อน 1 วันนะครับ 1 วันเนี่ยผมก็แตกย่อยออกมาเป็น 1 อันคูปองไปก่อน เสร็จแล้วพอถึงช่วงอีกช่วงเวลาหนึ่งก็ปล่อยออกมาอีกเป็นการให้ตัวที่บอกว่าคูปองนี้เอาไปลดราคาอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คือเสร็จสิ้น คราวนี้ตอนที่เราจะสร้างนะครับ เราจะมีเงื่อนไข โดยเราคลิกไปอันเงื่อนไขแรกเลยนะ หลังจากที่เราตั้งเวลา period ไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกที่เพิ่มเพื่อนนะ นี่เราคลิกเข้าไปเลย ให้สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านขวามือของเรานะ จากในภาพนะครับ ตรงนี้ก็คือเราตั้งเวลาวันที่ 1 ทุกรูปแบบเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะกำหนดรูปแบบเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือการคลิกตรงรูปแบบนะ แล้วก็สังเกตดูนะครับว่ามันจะมีให้เราติ๊กเลยนะว่าเนี่ย การที่อยากจะให้ ระบบมันเข้าไปเตือนนะครับ กับบุคคลที่เพิ่มเพื่อนมาใหม่เนี่ย เรา จะได้คำนวณได้ว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาผ่านช่องทางไหนนะครับ ก็มือมีสามารถมีการค้นหาก็คือการ search ตัวLINE Official Account ของเรานะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราติ๊กเงื่อนไขอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นการ หามาจากคนที่ค้นหาแล้วก็ให้คูปองนี้ไปอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะมาจากหน้าแรก หน้าแรกก็หน้าหลักนะครับแท็บหน้าหลักก็ประมาณว่าเปิดขึ้นมาแล้วเลื่อนๆไปแล้วเจอนะครับ วันนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดตรงนี้ได้นะ ไอคอนถัดมานะครับ คือไอคอนเพิ่มเพื่อนก็คือสมมติว่าเขาส่งไอคอนต่อกันนะส่ง contact เนี่ยออกไปให้อีกคนหนึ่งแล้วเห็นแล้วปุ๊บเรากดเพิ่มเพื่อนเข้ามา อันนี้เขาก็จะเก็บเป็นข้อมูลเอาไว้ให้ว่าเนี่ยเรามาจากการเพิ่มเพื่อนนะแล้วก็เราก็จะได้เงื่อนไขในการที่จะส่ง Push ออกไปหาบุคคลนะครับ ในการแจ้งเตือนเป็น step message เนี่ยแหละเราก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็แม้กระทั่ง login นะ หรือว่าเป็นการใช้ QR code ก็จับตรงนี้เหมือนกัน หรือเป็นการแชร์ contact ออกไป ก็หลายแบบนะ ผมว่านี่มันก็มีให้เลือกเยอะค่อนข้างหลายแบบเลยนะ ถ้าเราอยากจะทำเป็นเงื่อนไขเฉพาะนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้เห็นทุกรูปแบบเลยก็เอามันทั้งหมดเลยนะติ๊กทุกรูปแบบเลย เขาจะเข้ามาหาเราเป็นเพื่อนเราด้วยช่องทางไหนนะหรือว่าติดต่อจากด้านไหนก็แล้วแต่นะก็ให้เขาเข้าเงื่อนไขของ Step Message นั้นไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับใน step ที่ 1 ก็คือพอเราตั้งเงื่อนไขได้แล้วนะ เราตั้งรูปแบบสิเรียกว่ารูปแบบการเพิ่มเพื่อนเข้ามา ก็ทำการบันทึกนะครับ หลังจากนั้นพอเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ เราสามารถแตะตรงเส้นได้เลยนะ แตะตรงเส้นปุ๊บแล้วก็ให้เราเลือกวันเวลานะครับ ก็คือ 1 วันเนี่ยก็คือหลังจากที่เขา add เพื่อนเรามาแล้วนะ ก็ให้ผ่านไปอีก 1 วันพอผ่านไป 1 วันเสร็จปุ๊บตัว step message เนี่ยก็จะเริ่มทำงาน พอเริ่มทำงานเสร็จปุ๊บนะครับ ในเงื่อนไขขึ้นมาเนี่ยตรงนี้พอมันเป็นปึ้งเข้ามาเงื่อนไขนะครับ ถ้าเราแตะ มันจะมีแตะอีกบรรทัดหนึ่งก็คือการส่งข้อความกับเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขปุ๊บมันจะฉีกออกด้านข้างนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยเงื่อนไขแรก ผมก็ระบุไว้ว่าผมจะแจกเป็นคูปองนะ ก็ให้มี ข้อจำกัดก็คือทั้งเพศชายเพศหญิงใครก็ได้เข้ามาเถอะ แล้วก็เงื่อนไขของผมเงื่อนไขถัดมาก็คือการขยับออกมาในช่วงเวลาหนึ่งเราจะส่งข้อความนะครับที่เป็น ตัวคล้ายๆเหมือน list message ก็ได้ออกส่งออกไปให้เขา และให้เขาอ่ะได้เห็นในสิ่งที่เรากำลังจะเตรียมหลังจากที่เราให้คูปองเขาไปแล้ว นี่นะครับ ก็คือขาที่ 1 พอทำได้คูปองเสร็จปุ๊บก็คือสำเร็จก็คือส่งออกไป เสร็จแล้วอีกขาที่2นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปส่งตัวสินค้านี่แหละที่เราทำไว้ก็จะถูกส่งออกไปเหมือนกันนี่ก็คือประมาณนี้นะพอเราคลิกที่ตัวคูปองเนี่ยเราสามารถที่จะไป เลือกช่วงเวลาได้เลยนะว่าอยากจะให้ระบบเนี่ยมันเตือนช่วงเวลาไหนส่งไปหาคนนะครับ ที่เขาเพิ่มเพื่อนมาหาเราเนี่ยส่งไปในช่วงเวลาไหนแล้วก็สามารถทำเป็นlist message อะไรก็ได้คูปองหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เรารู้สึกว่าเราจะมีโปรโมชั่นให้เขาหรืออยากจะให้เขาติดตามแล้วก็success อะไรบางอย่างนะครับ ก็ลองคำนวณตรงนี้ดีๆนะฮะพอทำเสร็จก็กดบันทึก พอบันทึกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนาะเราก็ทำการบันทึกนะครับปึ้งพอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นนี่เลย มันก็จะเป็นสองเรื่องนะครับ ตรงนี้ที่เราทำไว้ในครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกผมตั้งใจที่จะให้มันหมดวันนี้แหละ ในเรื่องแรกนะครับ ก็คือเดี๋ยวใครเพิ่มเพื่อนมาอีกทีนึงก็ไม่ได้เจอเรื่องแรกแล้วอาจจะไปเจอเรื่องที่2แล้วเพราะว่าเราตั้ง period ไว้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนั่นเองนะครับ ก็จะมี step นี้ใครเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเสียการ push ออกไปแน่ๆนะครับ ในครั้งก่อนที่ผมบอกไปเนาะ ครั้งนี้จะเป็นการเสีย push message นะครับ หลังจากนั้นพอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะ เราอยากจะรู้ว่าการเตือนเนี่ยมันมาเตือนจริงๆไหมมันอยากจะมาเตือนถึงเราหรือเปล่านะ ให้เรากลับไปแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเซตค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว กลับไปที่ LINE Official Account ของเรานะฮะ นี่เลย พอเราเข้าไปที่ LINE Official Account ของเรานะ ให้เราทำแบบนี้นะครับ ก็คือการแตะที่ตัวขีดขีดด้านข้างนี่แหละ จากนั้นนะ เราทำการบล็อกไปเลย นี่ พอบล็อกไปปุ๊บ เสร็จปุ๊บ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเราบล็อกไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราค่อยกดไปเป็นการ เพิ่มเพื่อนเข้ามาใหม่อันเนี้ยก็จะเข้า loop แล้วนะครับ จะเข้า loop ที่เรื่องของตัว Step Message แล้วเดี๋ยวพอวันพรุ่งนี้เราก็จะเห็น Step Message ทำงานขึ้นมาเอง เราก็จะได้รับข้อความนั้นด้วยนะ ตาม period ที่เราตั้งเวลาเอาไว้ก็คือขอให้มันผ่านพ้น 1 วันไปก่อน แล้วระบบมันก็จะทำการ แจ้งเตือนเข้ามาหาเราตาม step ที่เราตั้งไว้ 1 2 3 4 แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าส่งออกไปเป็นการเสียค่า push message นะฮะ ตามแพ็กเกจที่เรามีอยู่ แต่มันจะส่งไปรายบุคคล สมมติว่าวันนี้เพิ่ม 10 คนเขาก็ส่งให้เรา ตัว step message เนี่ยก็ส่งออกไปหา 10 คนนั้น ตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นEP ที่เล่าถึงเรื่องนี้ในการทำงานแล้วก็ step ของมันด้วยนะครับ ลองเอาไปคำนวณแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะเราวางแผนดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเอาตัว Step Message เนี่ยมาใช้กับธุรกิจของเราหรือ LINE Official Account ของเราเนี่ยได้อย่างไงบ้างนะครับ วันนี้ถ้าถูกใจในคลิปนี้นะครับ ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ทดสอบมาแล้วก็ได้เข้าใจในรูปแบบของมันแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็น่าจะ ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือน่าจะจบที่ EP ที่ 2 นี่แหละในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ถ้ายังไงนะครับ อยากจะติดตามข่าวสารหรืออยากจะอัปเดตเทคโนโลยี หรือว่าเรื่องราวใหม่ๆของ LINE Official เขานะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ iton5 ครับ วันนี้ก็คงจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ